สวัสดีครับ นี่คือ Thailand the Chef Battle โดย foodstylist นะครับ การแข่งขันที่สร้างความแตกต่างให้กับวงการอาหารและครัวไทยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด Khon Kaen ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแดนที่ให้กำเนิดศิลปินทางด้านวัฒนธรรม การแสดงดนตรีรวมไปถึงอาหารครับ
ฉันเองเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ใช่ chef นะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทำอาหาร เลยค่ะ <laughs> ก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ก็รู้สึกดีค่ะ
ผม ก่อนที่จะมาเป็น chef ผมไม่นึกว่าผมจะมาได้ เป็นคนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปไปมาทำไปทำมา เกิดความชอบ ตอนนี้เป็นกลายเป็นความรักไปแล้ว
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรกัน โอ้ โอ้โห
โจทย์ใน Black Box ก็คือปลาแซลมอนนะครับ ปลาที่ทั่วโลกรู้จักกันดี และตามไปดูครับว่าพวกเขาเหล่านี้จะเอาไอเดียความเป็นอีสานใส่ไปในปลาแซลมอนได้อย่างไร ไปชมกันต่อครับ
เรียกน้ำย่อยก็คือจะเป็นปลาแซลมอนน้ำตกคือจะแต่งเป็นช้อนๆคือไม่ให้ทานให้อิ่มให้ทานพอที่กับว่าอยากกินอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำๆเราจะทำเป็นช้อนแล้วก็ผักรองแล้วก็เป็นปลาแซลมอนแล้วก็มีแตงกวาผักจิ้มแล้วก็ราดน้ำจิ้ม น้ำตกอะค่ะเราจะเป็นน้ำตกให้เรียกน้ำย่อยเบาๆก่อน
เมนูแรกนะครับเป็น double อีสานสไตล์ครับผม double อีสานสไตล์ครับผมเป็นการรวมระหว่างทูน่ากับแซลมอนครับผมในลักษณะของก้อยอีสานครับผม เสิร์ฟคู่กับ ข้าวจี่ครับ มันจะแล้วก็มีผักซึ่งเป็นผักท้องถิ่นของชาวอีสานรวมอยู่ด้วย
คิดสร้างสรรค์โอเคใช้ได้นะครับแต่ต้องปรับปรุงเรื่องรสชาตินิดหนึ่งเพราะอาจจะต้องภาคอีสานอาหารภาคอีสานเนี่ยมันต้องเข้มข้นนะครับสิ่งที่ข้อด้อยนะครับก็คือหนึ่ง อาหารทานเล่น appetizer อาจจะต้องเป็นชิ้นเล็กๆที่พอคำ ที่ให้เป็นรูปลักษณ์ที่ว่าเป็น appetizer ต้องตำหนิเขานิดหนึ่ง
เมนู appetizer ผมทำเป็น เขาเรียกอะไรนะพลาแซลมอนใบชะพลูครับรสชาติจี๊ดจ๊าดสำหรับเหมาะสำหรับทานเล่นก็ได้หรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้ครับ
เมนูนะคะก็จะมี appetizer ของทางร้านที่ทำมาก็จะเป็นนาโชกับ papaya salad sauce นะคะ
หนูยึดตามซอสซาลซ่าค่ะ ซอสซาลซ่าที่เขาจะ chop อะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็เลยแต่จะให้ละเอียดใช่ไหมคะ
ก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันมี
เป็นเนื้อซอส
มันเหมือนกับวงโคโมเร่
อ๋อโกคาโมเล่
ครับ นะเป็น dip อ่ะ
อ๋อใช่
โอเค
ยังใหม่อยู่นะครับยังใหม่อีกหลายๆอย่างแล้วก็ present ออกมาเนี่ยมันจะเป็น ยังไม่รู้เป็นรูปธรรมว่าอันไหน appetizer อันไหนเป็น main course เป็นหวานเป็นอะไร
ทั้งหมดนี้พยายามที่จะใช้ธีมที่ทางคณะกรรมการเอามาให้นะคะก็ อย่างเมนูแรกเป็นการ mix ระหว่างเม็กซิกันแล้วก็อีสานก็คือนาโช
Main ก็จะเป็น ลาบปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็ แอปเปิลแอปก็จะเป็น ปลาลูกจิ้มครับ
นี่พูดกันตรงๆนะ
ครับผม
ทำไมเป็นทำไมเรียกว่าลาบทำไมถึงเรียกว่าลาบมันอย่างนี้วะ ได้แรงบันดาลใจมาจากไหน
ก็ พอดีเมียนพี่คม
มีดไม่คม
เกี่ยวอะไรกับแรงบันดาลใจวะ
โอเคมีดไม่คมเลยเปลี่ยนพัฒนาการมาเป็นนี่โอเค
เปลี่ยนสไตล์ครับผม
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ก็จะเป็น อ่อมครับ
อ่อม ครับอ่อมจะเรียกซุปได้ไงวะ
ก็มีน้ำซุปอีก
เข้าใจคำว่าซุปไหม ในหลักการ คือ appetizer เสร็จแล้วก็ซุปซุปในที่นี้ก็เป็นน้ำที่สามารถดื่ม อันนี้ก็ผิด ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ยอมรับไหมยอมรับนะโอเค
พวกผมคิดกันว่าจะทำอ่อมแบบอ่อมแต่ทำเป็น ให้มันมีน้ำซุปนะครับแต่แกบอกว่าอ่อมนี่มันคือ มันไม่ใช่น้ำซุปมันไม่ใช่อะไรมันคือ มันต้องเอาหาตัวที่เป็นน้ำซุปมาอะไรประมาณนี้เป็นซุปมา ก็เลย ก็ ยอมรับว่ามันก็ตามที่ chef เขาพูด
คือโดยส่วนตัวไม่ใช่ chef นะคะก็มีความตื่นเต้นอยู่แล้วหนึ่งแล้วก็เกิดความประหม่าแล้วก็ไม่ทราบว่าต้องทำอะไรก่อนหน้าหลังแล้วเราก็ไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ถามว่าทำยังไงการโฮสถานการณ์ทั้งหมดก็คือคิดว่าทำอาหารทานที่บ้านนะคะ มันก็เลยทำให้ประมาทน้อยลงแล้วก็ทำสบายๆแล้วก็รู้สึกดีแล้วก็จบได้ดีค่ะ
เมนูที่ 4 ก็จะเป็นปลาแซลมอนน้ำขิงมะพร้าวอ่อนนะคะ
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหน
เอามาใส่ของหวาน
ก็ปกติจะเจอบัวลอย งาดำน้ำขิง มะพร้าวอ่อนแปะก๊วยน้ำขิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของคาวที่จะเข้ามาเราจะดับกลิ่น
ไอเดียของเขาเอาปลาแซลมอนมาทำหวานเนี่ย เห็นไหมฮะว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำได้เขาก็ทำได้
ส่วนที่ 3 เป็น main course เป็น ผมใช้เป็น scallop กับแซลมอนเป็นแซลมอนที่กรรมการเขาให้โจทย์มาเป็น black box ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยทำเป็นลาบแซลมอนกับ scallop เครื่องเคียงก็มีผักแหนมแล้วก็ข้าวเหนียวตามสไตล์อีสานนะครับผม
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ก็คือผมอยากทำอะไรที่แปลกใหม่ก็คือใช้โจทย์ที่ให้มาจาก scallop เพื่อธรรมดาถ้าใช้ปลาธรรมดามันก็ธรรมดาไปฮะผมก็เลยลองทำ scallop
ก็แบบปลาแซลมอน
ลาบแซลมอนกับ scallop มีเครื่องเคียงนะทานกับ
กระถั่วแค่นั้นเอง
ผักแหนม
<laughs>
เมนูที่2เป็นซุปครับผมซุปเห็ดของซุปเห็ดรวมหรือว่าซุปเห็ดบ้านรวมนะครับก็เป็นการรวมระหว่างผมนำเห็ดพื้นบ้านแล้วก็เห็ดของ เมืองนอกอย่างเช่นเห็ดเข็มทอง เห็ดหอมหรือว่าเห็ดโคนต่างๆมารวมกันแล้วก็ใส่ด้วยสมุนไพรไทยใบยะนางต้มนะครับผมแล้วก็ใส่ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าครับตัวนี้ผมให้ทานคู่กับข้าวแตนครับผมรสชาติจะออกจัดจ้านหน่อยครับ
ซุป เขาได้มีการปรับ เอาเห็ดขอนมาทำเห็ดขอนนะฮะเพื่อใส่ ใบยะนาง นะฮะก็มีการปรับปรุงขึ้นมา ใช่ไหมฮะ
เมนูที่3เป็น main course ที่มากับ Black Box นะคะก็จะเป็นแซลมอนลาบแซ่บค่ะ
แรงใจมาจากไหนอองเนี่ย
คือเม็กซิกันเนี่ยเป็นคนชอบ Mexican food อยู่แล้วโดยส่วนตัวตอนสมัยเรียน ไม่ พี่เป็นไรคะ
ผมก็มาแข่ง กาเชียนี่เป็นงวดแรก ที่มาแข่ง ก็เลยกลายเป็นพวกผมแบบตีโจทย์กรรมการก็บอกว่าตีโจทย์ยังไม่แตกเท่าไหร่ ก็ แกก็ chef สวิตแกก็บอกให้ ปีหน้าให้ กลับมาแข่งใหม่
ระหว่างเกิดขึ้นนะครับก็มีถือว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นสำหรับผมเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แข่งในภาคอีสานปกติก็จะไปแข่งที่กรุงเทพทีนี้ก็เป็นครั้งแรกมันก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะประมาทไปนิดนึงเพราะว่าโอ๊ยใกล้บ้านแต่มันก็ ใกล้บ้านมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าคู่ต่อสู้แต่ละคนก็มีฝีมือทั้งนั้นนะครับ
กดดันไหมไม่ครับพยายามทำตัวให้มันรีแลกซ์ที่สุด เพราะว่าถ้าเรากดดันแล้วเนี่ยผลงานมันจะออกมาไม่ดี ก็คือว่าทำตามที่กรรมการให้โจทย์มานะฮะแล้วก็เวลาก็ใช้ได้อย่างคุ้มค่า เป็นอะไรที่ ไม่กดดันมาก ทำด้วยความสบายใจฮะสนุกครับ
คืออาจจะ แบบว่าทำประสานงานกันอยู่แต่ว่าลืมไปม้วนไปคือคนหนึ่งทำเสร็จแล้วคนหนึ่งไปแล้วน้ำจิ้มทำเสร็จแล้วลืมราดน้ำจิ้ม <laughs> อาจจะแบบว่าตื่นเต้นหรือว่ายังไงคือลืมส่งซิกกันจุดหนึ่งแค่นี้ค่ะที่ประมาทอะค่ะ ก็เลยต้องหยิบไปราดน้ำจิ้มใหม่ <laughs> ค่ะของปลานึ่งนะคะ
ไปคว้ารางวัลก่อนแล้วค่อยไปเอารองเท้ามานั่นเองคุณเพชรคะเราถามนิดนึงปกติแล้ว foodstylist เนี่ยมีอาหารเกี่ยวกับ
เป็นอีก feel หนึ่งอีกมุมหนึ่งของชีวิตเลยซึ่งเราไม่ทราบว่าจริงๆแล้ว chef เขาต้องทำอะไรบ้างเขาเหนื่อยแค่ไหน เขาต้องพิสูจตัวเองอย่างไรเราไม่ทราบแต่ณวันนี้เราทราบแล้วเราก็อาหารไม่ใช่แค่จะต้องทานมันต้องใส่ใจมันต้องให้ความสำคัญกับมันทุกขั้นตอนทุก step จริงๆค่ะก็คือวันนี้ที่พี่ทำเนี่ยนะคะมันคือแรงบันดาลใจให้ตัวเองที่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารเนี่ยค่ะไปเรียนคิดจะเรียนทำอาหารอย่างเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าทุกวันนี้เราทำเหมือนเราให้ลูกค้าทานที่บ้าน แต่ต่อไปนี้คงต้องมีหลักการมากขึ้นอย่างเช่นต้องใส่ถุงมือใส่หมวกซึ่งเราก็ไม่ได้ใส่แต่ก็พยายามทำดีที่สุดนะคะ
คือ chef คำว่า chef นิยามคำว่า chef เนี่ย มันต้องกลั่นออกมาจากใจนะกลั่นออกมาจากใจที่คนที่จะ รักอาชีพนี้ต้องคือหนึ่งต้องมีใจรักนะครับต้องมีใจรัก
ของทีมที่เข้ารอบได้แก่ ทีมแรกค่ะ บันนอกบันนอกพาวิเลียนค่ะ อย่างนี้นะคะความบ้านนอกเป็นเหตุทำให้ได้เข้ารอบอีกหนึ่งทีมสำหรับทีมที่ได้เข้ารอบไปเป็นตัวแทน chef ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปแข่งที่กรุงเทพมหานครอีกหนึ่งทีมได้แก่ ทีม BP ค่ะ ทำไมต้องทำนะ ทำไมต้องทำหน้าง
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ดีใจมากครับเพราะเราก็ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ คิดว่าสิ่งที่เราเนี่ยสองคน คิดกันมาแล้วก็ดีไซน์มาเนี่ย ได้ประสบความสำเร็จก็ดีใจครับเพื่อว่าทุกคนจะได้เห็นรูปแบบอาหารที่แบบว่าเป็นอีสานฟิวชั่นกันด้วยครับครับ
โจทย์ได้แตกกว่าแตกฉานกว่า ว่าโจทย์ของเรานี่ อะไรคือ appetizer อะไรคือซุปอะไรคือ main อะไรคือหวาน
พอทุกคนก็พร้อมที่จะสู้ด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ
เขาเอารสชาติแบบบ้านๆจริงๆเลย present ออกมา เพียงแต่ถ้าเราปรับปรุงเขาอีกหน่อย พัฒนาเขาอีกหน่อยผมคิดว่าไม่แพ้เลย นะในเชิงของอาหารอีสาน
มันถึงเวลาแล้วครับที่แชมป์จะต้องเป็นคนอีสานครับผม
และแล้วก็ดีใจกันไปนะครับ อย่างที่บอกถึงเวลาแล้วที่แชมป์จะเป็นคนอีสานสักทีหนึ่ง จะเป็นไปได้ยังไงเราต้องติดตามไปดูครับ ยังมีต่อครับ เที่ยวหน้าเราจะไปหาสุดยอด chef กันที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเจอกัน